ในส่วนของโซ่นะครับของพระผู้ปกรณ์
กินก็ตำบักหุ่ง เปล่าเนาะมันก็ได้
ฝากพี่แฟ้มก็ได้ลูก
กินกับตำบักหุ่งยังแซ่บ ทำไมมาเจ้า ไปเอาข้าวหมูแดง หิวข้าวแม่ ฮะ เอาเอาเดี๋ยว น้ำหยังน้ำกินก็ย่างไปเอาที่ล่ะ ก็บ่รู้
โอ้ย
มีเส้นเดียวติเจ้ามีนวล
ฮะ
เส้นเดียวอยาก
กินเล็กก็เป็นนี่
เออเส้นมีเส้นมีแม่ก๋วยเตี๋ยว
พี่
เส้นมีแม่กินตอนโต๊ะได้พิเศษ
น้องปั้นเดินไปขอน้ำตรงนี้ได้เลยนะลูก
เดี๋ยวอยู่ไม่กิน หนูนี่เดี๋ยวหนูนี่เดี๋ยว กับยายภาพ มีกินอยู่แต่ว่าไม่ตอนนี้แม่ตอนจบ
ให้พี่ให้พี่ให้พี่แฟ้มพาไปเอาก็ได้น้ำไปไปกับพี่แฟ้มแล้ว
ไปพักกันย่างพักกันย่าง
อืมทำเสื้อดีๆ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า ก็ต้องเฮ็ดกับพ่อ เอาซอมไปพ้นน้ำใจยายภาพซอมอยู่ข้างหน้าเจ้าอ่ะ ซอม เอามือเดียวตัวรวด เอามือยิงหมดเลย รวยรวยกันทุกคน เดินไปรวย ไปว่าได้ก่อน ไปเป็นดีอยู่
ให้ฉันเป็นผู้ตากเออนี่ตากตากทางนี้เลยแม่บอก